น้ำพริกแคบหมูยายน้อย อร่อยเกินร้อย ให้น้อยสมชื่อ
การทอดแคบหมูมันยากก็อยากลองว่าเออมันยากขนาดไหนก็ลองทดลองดูกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็นานอยู่นะดูใน YouTube เขาก็มีให้เราดูนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราต้องมาเติมแต่งเอาเองอ่ะถึงจะได้รสชาติอย่างที่เราขายอยู่ปัจจุบันนี้
จุดเริ่มก็คือเริ่มขายแบบในไลน์กลุ่มหมู่บ้านก่อนที่เอ่อเป็นแอดมินเพจ Buffalo Gag อยู่แล้วไงก็คือมีเพื่อนเยอะแหละค่อนข้างเยอะทีนี้ก็เอ้ยลองช่วยแม่ขายก็คือลงขายใน Facebook ส่วนตัวก็คือลงเลยว่าเอ้ยมีน้ำพริกแคบหมูนะราคาขีดละห้าสิบบาทปึ๊บๆอะไรก็ว่าไปแต่ทีนี้ด้วยความที่พี่เป็น แอดมินเพจ Buffalo Gag ซึ่งมันเป็นเพจแบบว่ามุกควายอ่ะตลกอ่ะเพื่อนมันก็จะตลกหมดเลยพอลงไปปุ๊บมันไม่คุ้นไงปกติพี่จะลงก็แบบ status ตลกตลกทีนี้บอกลงพอลงจริงจังไปปุ๊บเพื่อนๆแต่ละคนมาแบบแต่ละคอมเมนต์คือแบบแคบหมูหรือแคบหมากินไปฟันแตกไหมแต่ละคนไม่มาขอซื้อแบบคุยกันปกติอะแต่ถามว่ามีออเดอร์ไหมก็ไม่มีนะแต่พี่พออ่านไปเอ้ยมันตลกว่ะสนุกดีพี่ก็เลยแคปแคปที่แบบตลกตลกไปลงทีนี้กลายเป็นเฮ้ยพอลงไปปุ๊บคนชอบตลกออเดอร์มาแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นเฮ้ยอยากเล่นมุกเฉพาะแคบหมูเนี่ยเปิดเพจเลยดีกว่าก็เลยตัดสินใจเปิดเพจเมื่อเมื่อปีที่แล้วมีคนเชิญไปออกบูธครั้งแรกได้โลโก้อะไรพร้อมแล้วแต่อยากมีสโลแกนสักหนึ่งสโลแกนไปติดให้แบบคนจำลงโพสต์ไปว่าช่วยคิดสโลแกนให้หน่อย ตื่นเช้ามาตกใจแบบยอดแชร์แบบ สามหมื่นสามพัน แชร์ <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วเข้าไปดูคอมเมนต์แบบ สองหมื่น กว่าคอมเมนต์อันเนี้ยเป็นจุดแรกที่คนรู้จักเยอะที่สุดแล้วปรากฏว่าเออพอไปทางนั้นเออคนมันชอบทางนี้ไว้แล้วถามว่าในโซเชียลคือยังไม่มีใครทำการตลาดแบบนี้จริงจังน่าจะเป็นเจ้าแรกคิดแค่ว่าแค่คนอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าคนชอบต่อต่อยอดมาจนถึงเปิดเพจพี่ก็เน้นทางนี้อย่างเดียวเลยก็คือบูลลี่สินค้าตัวเอง ช่วงเปิดเพจแรกๆก็ไม่ได้ทำทุกวันอย่างนี้หรอกอาทิตย์หนึ่งทำสองสามครั้งอะไรเงี้ยพอกระแสตัวนั้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนก็เริ่มรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นบางคนไม่รู้ว่าแบบทำไมตั้งราคาประมาณนี้ค่อนข้างทำยาก
มันใช้เวลา
ใช้เวลาทำใช่
สังเกตเวลาที่ขายในออนไลน์แคบหมูตัวนี้จะไม่ค่อยมีแต่มาจะเป็นกากหมูนี่เยอะกากหมูก็คือมันมันเลยอ่ะไม่มีหนังหมูติดอย่างนั้นคนคนขายกันเยอะถ้าอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนทำเพราะมันยาก
ทางเราจะทำเป็นกลางๆไม่ไม่เป็นรสจัดแล้วก็ไม่จืดเกินไปที่อยากได้ feel ประมาณ snack อะในส่วนของรสชาติก็ถือว่าผลตอบรับก็โอเค อย่างแรกเลยคือเขาเรียกเมนูประจำครอบครัวลองทำขายดูง่ายๆเพราะเดี๋ยวนี้ทุนการทำนี่น้อยมากเปิดใน Facebook ขาย Delivery ออนไลน์ก็ลองดูถ้าขายไปปุ๊บกระแสตอบรับมาดีก็ถ้าโอกาสมันมาไปเลยไม่ต้องรออะไรเพราะว่าโอกาสมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆ
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยนะคะแวะมาซื้อกันได้นะคะมีเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า ศูนย์ สอง
แล้วก็ในเพจ
แล้วก็มีเพจน้ำพริกแคบหมูยายน้อยนะคะติดตามกันได้นะคะมาอุดหนุนกันได้ค่ะถ้าใครเบื่อเบื่อชีวิตเซ็งชีวิตมาเล่นมุกกับเขาได้นะคะ
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยกินแล้วตายขายแล้วรอด